วันใหม่ๆในชีวิต
ในนั้น ดูสี
หากใจคิดว่าเป็นแค่วันผ่านไป
สิ่งดีๆที่รอให้เก็บไว้
อันนี้ใจนี่ต้องหลากตัวเอ็ก
อาจหล่นหายจากวันขอ
ข้ามเลย มันมีหลากตัวเอ็กอยู่สองแผ่น
งเรา
เก็บความสุขกันวันนี้ เก็บเอาเสียงดนตรีให้วันที่เหงา
เก็บความอบอุ่นไว้เพื่อคืนหนาว อย่าให้หายไปกับเวลา วันนี้ ยังมีความหมาย
ให้หัวใจที่ยังใฝ่หา
อืม
ความรักมากมายมากับสายลมพัดพา
มันเดาปะวะ
จะไขว่คว้าด้วยใจ
มันฉลาดไงเอาเลขอื่นแล้วแผ่นอื่นมันมี
เดียวกัน
เอาชัดๆเออเนี่ยอันเนี้ยอันนี้เห็นเลย
เราทำดีด้วยหัวใจ
ข้างบนเป็นเลขอะไรลูก
วันสดใสยังมีร้อยพันหมื่นวัน
ถอยถอย
เปิดใจเธอให้เจอกับฉัน เก็บเป็นวันพิเศษวันนี้
มาต้องนับลูก เลขอะไรแค่นั้นเอง มันแบบลางๆน้อยๆได้อันนั้นมันเป็นเลข x ถึง x ได้
เก็บความสุขกันวันนี้
ได้อยู่
เก็บเอาเสียงดนตรีให้วันที่เหงา
เก็บความอบอุ่นไว้เพื่อคืนหนาวอย่าให้หายไปกับเวลา วันนี้ ยังมีความหมาย ให้หัวใจที่ยังใฝ่หา ความ